เอามาครับพี่น้อง กินข้าวบาดนี้หลังจากอึบไก่แล้วแล้วครับบาดนี้
เป๋เขาแว่
บาดนี้ก็ นี่ครับทีมงาน
ก็แล้วแต่สิกินบ่กินกันเนาะ
นี่ครับทีมงาน มามาพี่น้อง กินข้าวกับอึบไก่นี่แหละครับ
เอาเราไป
อึบไก่
อย่างนิดนึง
ทางนั้นแม่นย่างครับนี่
พี่ของเขา พี่ของเขา
ย่างครับ ย่าง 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 มาเด้อ
โอ้ย สิกินผู้เดียวบ่ครับ
กินยังไงมัน
ย่างตะโดนแล้วแม่ บ่เซาเป็นจักเทื่อแม่
ธรรมดาเด้ กินอิ่ม กินอิ่มพุ่นล่ะจังสิไปหาซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย ต่างเป็นเนาะ ย่างครับ นั่นๆ ย่าง แผนกย่างพี่น้อง เอา นะครับ มาครับ อึบไก่ น้ำใต้ตอนก็ว่าไปครับ
โอ้ เย็น
จังซั่นคลิปนี้อาจสิหลายช็อตหลายม้วนแน่พี่น้อง
เปล่าสดน้ำเย็น
กดผิดมันก็เลยสิได้ลงหลายๆ คลิปครับ เอาจั่น มามาพี่น้อง กินข้าวกับอึบไก่ครับ
แซ่บนำกัน
แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
กันครับ
สปอนเซอร์กับทางท่านประธาน ประธานสภาครับ
อีสานบ่เจ้า
พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคือเก่า บ่เห็นหยังแล้วครับ อึบกับไก่โดนแล้วบ่ได้ลงครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ผมบ่ได้ซื้อจำหมู่ซอยหมู่จักเทื่อดอกพี่น้อง เพิ่นเอิ้นมากิน
ช่องอิหยังก็
โอ้ ย่าง
ทางนี้ก็ทางท่านผู้ซอยเพิ่นครับ นี่ พ่อครัวชั้นหนึ่งคือกันครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ คักขนาดเลยย่าง เอาจังซั่นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เที่ยวหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจที่กดติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขา หวัดดีครับ